แล้วนี่แล้วนี่นะ มันได้ซื้อกับพอพังอยู่แต่ว่าเขาก็เรียกเอา อันไม่ดีเขาก็ออก
ช่วงนั้นเลยไปให้เงี้ยเองหน่อยสารคามเหมือนนะ
อืม
พอแล้วไปซื้อเลขคนบ้านน้องวัด
ใส่ส่ำใดจั่งสินัวส่ำนี้บ่
นี่
อืมว่าหมด
เซ็นละสองร้อย
นัวนัวแซ่บนัวแซ่บนัว
ใส่ขวดแล้วว่าไงนะ
นี่ตำแซ่บตำนัว
ใส่ล่ะข้างหน้ามัน
เออเนี่ย เห็นไหนตำแซ่บตำนัว
ตำ ตำซั่วคั่วแกง
เออตำซั่วคั่วแกงแซ่บนัว
แซ่บนัวแซ่บนัว
มันรอดีแค่นี้เบิ่งโทรทัศน์นะ
เอาเดี๋ยวเอาปูแขวนปูกัน ฉันได้ใส่ปูให้
ผู้หมักไทยเนาะแต่งัวเสื้อกันกับไทยแล้วบอกปะยังดังไว้ มาเสื้องัวไทยโอ้ย
ได้ทุกอย่าง
มันเอาดีครั้งนี้ท่านปะยังตั้งกล้องไว้แล้วเนี่ย ตั้งไว้
เอาเห็นเจ้าปันปัส
อันนี้ไม่รู้
เขาจะปลูกไหมเขาจะปลูกในถังไว้ไหม
ไม่ยังไง
บัวแดง
บัวแดง
ไม่รู้เลี้ยงไว้ใส่
เขาจะปลูกใส่ถังไว้ไหม
นี่ เนี่ยน้องชายพ่อมาบอกว่าเลี้ยงบัวแดงใส่ถัง
คอย
โอ้ยกูไม่เลี้ยงดอกบัวแดงเลย
เจ้าเลี้ยงบัวแดงได้ถัง
กูเอาสายไม่กินลงกินเลย
แล้วเขาเจ้าได้ไหนมันจะใส่
เดี๋ยวมาซิมแก้ว แซ่บนัวแซ่บนัว
เจ้าเลี้ยงนะ
บัวแดงก็หักคือ
เมื่อนั้นเอาเมื่อนั้นเอาไห่มาใช้กินกับ
อืม แซ่บนัวอีหลี ชิมแม่บ่อยชิมบ่
อืมแซ่บแล้วนัวแล้ว
เนาะ
เขาจะไว้แซ่บ
อืม
อัน
อยู่ทงอยู่ทาหิวเข่าวครับขาดไม่ได้
โลละ เอาเหนือค่ะ ถ้าสื่อก็คือว่าเอาไว้แค่
น้องไหนหลายๆลงเดียว
เนี่ย
เขาจะเอาหัวมันมาเขาจะมาใส่ถังไว้นะนะ
นัวนัว ไอ้หัวบาดเขาถังมันไม่สวย มันบ่เกี่ยงแบบนี้ แต่ใบมันสีเขียวแล้วน้ำมันสีแข็งแต่ว่าเขาสื่อของเขาเป็นพัน
อืม เอาแก้วเธอลองชิมเบิ่ง
สีสีสีมันสีงาม
เขาก็เลี้ยงไว้แล้ว
กินยุทงยุทา
กินกับแซ่บแล้ว
นะครับ ขวดเดียว
แซ่บนัวอีหลีเด้อ
จบ
เออตัวเดียวจบ
แก้วเธอลองชิมกันน่ะแซ่บ
ตำซั่วคั่วแกง
กินกับเตะดังแล้ว
ตำทั่วคั่วแกงแซ่บนัวแซ่บนัว
เป็นไง
จัดจัดจัด
ยืดสายหล่ะยืดสายหล่ะบาน
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวที่ไหนปวดแท้
อันนู้นแซ่บนัว
เตรียม
ยิ้มหาบาทด้วย อันนี้หานี่มุ้ยแซ่บนัวขวดที่กัน
แต่มันก็หอมเด้ล่ะแม่หอม
หอมรสดีแซ่บนัวตำ หอมแกง เอ้ไหน
ใส่ทุกอย่างเลย
นครหนองงิ้วครับ มีวางจำหน่ายแล้วที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ไทยไทยหนาไปเลย
มีติดธงติดถาไปให้ไปหน้าครับ
เอาเอามือเลยนะ
กินข้าว กับบัวแดงบ้านเฮาแห่งเข้ากัน โอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้องใส่มือ
อืม อืมเดี๋ยวครับเนี่ย เอ้ยสมเขียวน้ำ นี่ครับ บัวแดงบ้านเฮาครับ บ่ยุ่งยากบ่ต้องใส่เครื่องหลาย จัดให้จัดให้ นะครับ ท้าพิสูจน์ความนัวครับที่ครัวจันดำนะครับ น้ำปลาร้า นครหนองงิ้วครับมีวางแล้วเชิญพี่น้องเด้อ
เอาเตียเตียบายเพชรกำแพงใจหงค่ะนะ กำแพงนึง เอ็นเบอร์รี่ติด เตียยาบ้าง แค่นอกที่เหลือนี่เตียแต่ละอย่าง
แบบนัวครับนครหนองงิ้ว กินข้าวครับพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้นำเสนอครับเมนู นี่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  ซุปครับอาหารอิตาลี ซุปหน่อไม้นี่ฮ้อนๆสดๆเอามาเบิ้งขั้นตอนกรรมวิธีครับหน่อไม้เฮาเบิ้งโคกเลย นะครับ เริ่มต้น
หัวผัก
หน่อไม้เฮาแกงแล้วนะครับเนาะ ใส่เลย ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นะครับ บ้านเฮาต้องจัดจ้าน นี่ครับพริกแก้ว นัว อืม นี่ครับ ผัก ลงไป นะครับ เพิ่มความหอมครับ อีสานบ้านเฮาครับข้าวคั่วคั่วไหมไหม นี่ครับ สังเกตสังเกต หน้าตามาแล้ว นี่ หอมบ่ลูก สไตล์ครัวจานดำครับ ที่ขาดว่าได้ครับ นี่ น้ำปลาร้านครหนองงิ้วครับหนองซ้ายส่งมาให้นะครับนัวนะครับตำซั่วคั่วแกงรับรองนัวทุกเมนูนะครับผมลองมาหลายเมนูแล้วนะครับถือใจ ว้าว นะครับ แค่นี้นัว จะเมนูไหนก็อร่อยนะครับถ้าใช้ น้ำปลาร้าตานครหนองงิ้วนะครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ้งครับ หน้าตา บ่ต้องใส่ปนใส่หยังกระเสียบ ตัก โอ้ นี่เมนูง่ายๆครับเฮ็ดกินได้อีสานบ้านเฮาครับ บ่มีผักบ่มีหญ้าบ่มีปลา มีหน่อไม้ก็ซุปได้สุดท้าย โรยหน้าครับ สุดยอดครับมื้อนี้เมนูเด็ดครับอีสานบ้านเฮาครับซุปหน่อไม้ฝากไว้เด้อพี่น้องครับเบิ่งหน้าตาเป็นได น่าทานน่าทาน